สำหรับกลุ่มแรกนะครับ Daily Trainer ที่เป็น Standard ก็เริ่มต้นที่คู่แรกครับ Nike Pegasus สี่สิบเอ็ด ครับ รุ่นนี้เป็น Easy On ด้วยนะ เป็นรองเท้า Daily Trainer ใส่ซ้อมทุกวันได้ ต่อมานะครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ ASICS Cumulus ยี่สิบเจ็ด ครับ เป็นรองเท้า Daily Trainer Cumulus มันแปลว่าก้อนเมฆ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็จะมีความนุ่ม แต่นุ่มไม่มาก รองเท้าที่เป็น Daily Trainer แบบ Standard คือจะไม่นุ่มมาก จะออกแบบกำลังดีกระชับกระชับนะครับ พอตอบสนองได้อาจจะไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่นักนะครับ คู่ที่ สาม จากแบรนด์ อเมริกา Brooks ครับ นี่ Brooks Ghost สิบเจ็ด ครับ ต่อมา เป็น Daily Trainer เหมือนกันจากแบรนด์ A แบรนด์ A นั่นก็คือคู่นี้ครับ Adidas ครับ Adidas Supernova Rise สอง ต่อมาแบรนด์จากญี่ปุ่นบ้างนะครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Mizuno ตะแดน Wave Rider ยี่สิบเก้า ครับ Wave Rider ยี่สิบเก้า เป็นรองเท้าเรือธงของ Mizuno ที่อยู่มานานเหมือนกันนะ ยี่สิบเก้า ปี ยี่สิบเก้า รุ่นนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับตะแดน Skechers Aero Spark ครับ ที่เป็น Daily Trainer ใส่ซ้อมทุกวันได้แบบสบายๆ และคู่สุดท้ายนะครับ ในกลุ่มของ Standard Daily Trainer ใส่ซ้อมทุกวันนะครับ นั่นก็คือเฉียวตัน Win สาม ที อาร์ ครับ สาม ที อาร์ เป็น Daily Trainer ที่ที่ถือว่าราคาดีมากๆ ก็เป็นคู่เริ่มต้นของใครหลายๆ คนได้เลย